ในประเด็นที่ท่านมีการสั่งการให้ทางตำรวจปคมไปจับผู้ต้องหาที่แอบอ้างชื่อท่านในการกรรโชกทรัพย์เหตุการณ์มันเป็นยังไงครับท่านครับ
คือเมื่อวานเนี่ยผมก็ได้ข่าวมาแล้วแล้วก็มีเช็คบอกว่าเมื่อกี้ก็นำเรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าถ้าใครอ้างชื่อพี่ ไม่ต้องมาถามพี่เลยดำเนินการตรวจสอบแล้วก็จับกุมได้เลยมันไม่มีคือเราอยู่กันเรารู้อยู่แล้วน้องๆก็จะรู้ว่าพี่ไม่มีเรื่องที่จะไปทำอย่างนี้งั้นคนที่เอาชื่อพี่ไปอ้างก็ต้องเข้าใจว่าถ้าเวลาท่านโดนท่านจะโดนอะไร นะครับแล้วก็พี่นำเรียนท่านผู้บัญชาการนครบาลไปแล้วว่า ร้านถ้ามีใครชื่อไม่ต้องมาถามพี่ดำเนินการตามกฎหมายได้เลยแล้วก็ทุกที่ทุกพื้นที่ด้วยก็ฝากไว้เลยทุกพื้นที่มาแอบอ้างว่าพี่อยู่เบื้องหลังเมื่อไหร่ หวดเลยไม่ต้องเกรงใจพี่เลยนะครับ
กับผมที่อยากจะฝากถึงคนที่อาจจะยังมีพฤติกรรมแบบนี้อย่างเมื่อวานเราทำได้เห็นแล้วจับจริงดำเนินคดีจริงอยากให้ฝากเตือนพฤติกรรมเหล่านั้นให้หยุดไหมครับท่าน
ครับก็ คืออย่าเลยคน ที่เอาไปแอบอ้างคุณไม่รู้หรอกเวลาคุณโดนคุณจะโดนอะไรนะครับแล้วพวกพี่เนี่ยด้วยการทำงานของพวกพี่แล้วเป็นตรงไปตรงมาอยู่แล้ว ถ้าแอบอ้างในเรื่องบุญคุณไปทำบุญผมไม่ว่า แต่ถ้าไปเรื่องที่ผิดกฎหมายคุณอย่าเอาชื่อผมไปใช้ นะครับว่าดังวัดมาเนี่ยอยากให้เราช่วยอย่างเงี้ยผมเต็มที่เอาชื่อผมไปเพื่อบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างเงี้ย เอก็จะรู้พวกเราก็จะรู้แต่ถ้าไปเรื่องผิดกฎหมายเรื่องนอกลู่นอกทางสีเทาสีดำ อย่าเอาไปอ้างครับเพราะว่าผมดำเนินคดีถึงที่สุดเหมือนกันนะครับ
ครับแล้วความคืบหน้าของทางคดีครับได้รับรายงานว่ายังไงบ้างครับความ
อะไรนะ
อย่างคดีเมื่อวานเนี่ยตอนนี้ดำเนินถึงไหน
คืบหน้าคดีตอนนี้ครับ
ก็ตอนนี้เขาส่งให้พนักงานสอบสวนที่สน.พระโขนงแล้วสอบสวนแล้วก็ดูด้วยคดีเก่าๆมีอีกไหมมีแอบอ้างพอภาพออกไปปั๊บเนี่ยถ้ามันมีแอบอ้างคนอื่นเท่าที่รู้ว่าไม่ใช่พี่คนเดียวแม้แต่ทนายอัจฉริยะเองพี่อัจฉริยะเองคุยกันต่อหน้าเขายังไม่รู้เลยว่าที่คุยอยู่หน้าคืออัจฉริยะเขาก็เอาอัจฉริยะไปอ้างเหมือนกัน
ครับ
งั้นเขาคงไม่ได้มีคนเดียวเมื่อภาพออกไปแล้วเนี่ยถ้าคนเห็นว่าเขามีพฤติกรรม แอบอ้างใครก็ให้ไป แจ้งพนักงานสอบสวนได้เลยนะครับอันนี้อย่างชัดเจนดีแล้วมีภาพออกไปอย่างนี้มันจะได้ชัดเจนครับ
ครับผมแล้ว
ครับและพฤติการเบื้องต้นของผู้ต้องหาครับเป็นความผิดในฐานใดครับ
ก็ฉ้อโกงนะครับกรรโชกทรัพย์นะครับแล้วมีคดีเช็คที่สั่งจ่ายเช็คเนี่ยแล้วก็เช็คไม่มีเงินนะครับตอนนี้ถ้าเราได้ 3-4 คดีไปดูคดีค้างเก่าของด้วยในส่วนของพี่เดี๋ยวดู ทีมกฎหมายว่าถ้าเราเสียหายหรืออะไรเดี๋ยวพี่จะสั่งดำเนินคดีต่อเพิ่มเข้าไปอีกครับ
รู้สึกหนักใจไหมครับอะไรก็ต่ออะไรก็บิ๊กต่อครับ
<laughs> พี่เป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วพี่มองเป็นเรื่องธรรมดาจริงคือจริงเท็จคือเท็จก็เห็นเราหลายหลาย เคสแล้วนะครับ อันนั้นก็ มันไม่ทุกข์แล้วอ่ะมันเป็นให้มองเป็นเรื่องธรรมดาทุกอย่าง มีสรรเสริญก็มีนินทา มียศก็มีเสื่อมยศมันเป็นให้มองเป็นเรื่องธรรมดาแต่ถ้าอย่างเงี้ยเกิดไปเราก็ดำเนินคดีตามกฎหมายให้กฎหมายว่ากันไปนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับท่าน
ขอบคุณมาก
ครับ